สิทธิ์ลางานในวันมีประจำเดือน โดยได้รับค่าจ้างและสวัสดิการผ้าอนามัยฟรีสำหรับคนทำงานผู้หญิง สิทธินี้ถ้านายจ้างไม่ทำตามจะถือว่าผิดกฎหมายไหม พลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ เรื่องนี้ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายนะคะ แต่ว่าทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มีการประชาสัมพันธ์ และเชิญชวนให้นายจ้างกำหนดสิทธิ์ให้ลูกจ้างได้หยุดในวันที่มีประจำเดือน โดยได้รับค่าจ้างนะคะ รวมถึงสวัสดิการให้ลูกจ้างผู้หญิงเข้าถึงผ้าอนามัยฟรีด้วย ณ ตอนนี้จึงเท่ากับว่าเป็นการเชิญชวนให้นายจ้างกำหนดสิทธิ์นี้ให้กับลูกจ้างนะคะ รวมถึงสวัสดิการเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนทำงานผู้หญิง ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่มีการเชิญชวนนายจ้างเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจะมีการบังคับใช้ตามกฎหมายอย่างไรและเมื่อไหร่ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมพลอยจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งค่ะ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาทีฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ